เบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยวมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึง blank แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์ เบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยวมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึง blank แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์ แล้วมึงจะจบไหม เพื่อนมึงเอาหน้าเข้ามาหม่งไม้อะฮะสะกดไว้ท่องคำว่าแพ้และสะกดไว้ต่อให้ปั๊มเพนมึงก็แพ้ให้ทำไงมึงก็แพ้ดูจากแรงแล้วยังไงกูก็แชมป์ดูจากทรงดูจากไรกูก็แชมป์ถ้าเพื่อนกูลุยกูก็แทงทำเพื่อนกูตายกูก็แทงเอ้ยเอ้ยพวกดูหลับเอ้ยสนับเอ้ยแต่คนแก่กูถนัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกมึงอะพวกมึงอะ พวกมึงหลอนอะไรไว้ซ่าเบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยวมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึง blank แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์ เบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยวมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึง blank แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์
กูมาเป็นที่หนึ่งและไอ้พวกขี้แพ้นะมึงไปที่อื่นนะปากฉลามมึงโดนจ้วงขอบตามึงม่วงนะไอ้ตอนที่ตื่นนะกูทำมึงไม่มีที่ยืนจบจากแมตช์นี้รับรองมึงไม่ลืมอะแต่กูตบมึงก็ไม่ต้องซึมร้องไห้งอแงกันไปอยู่บ้านมึงดิเราไม่ใช่เพื่อนแก๊งแก๊งหน้ามึงดิให้มึงฟังก่อนไอ้เคียบ้าป่ะนี่อ่ะเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาพวกแม่งหน้าหนาของจริงบ้านมึงดิอ่ะแล้วพวกกูแม่งช้ำๆมึงให้กูปั๊มแรงเหยียบหัวขึ้นไปดิอ่ะเดี๋ยวกูเก็บหมดทึ่งไปดิอ่ะกูมาเป็นแชมป์ขึ้นไปอีกอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เบสที่พวกกูถือ ระวังจะไปฟาดที่หัว ปืนเพื่อนกูก็มีรัศมีพวกกูชัวร์พวกมึงหนีไปก็ได้นะ ถ้าพวกมึงกลัว แก๊งพวกกูไร้พ่ายล้มกูไม่ง่ายมึงมาลองดูดิ เข้ามาระวังสนับหย่งเข้าที่เบ้าตา ที่กูเจอไม่มีใครเก่งเท่ากู เดินหลุดมาคนเดียวระวังจะลูกปืน ก็ไอสัตว์ตอนมึงมาเพลระวังโดนมาเชสับ เข้ามาให้หมดจะไม่เบสหรือสนับ มีดที่กูถือจะแทงล่างมือให้ขาด ถ้ามึงปากจัดจะเอาไม้ฟาดที่ปาก
เบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยวมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึง blank แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์ เบ้าหน้ามึงอะเข้าคอเข้าแข้งโดนแก๊งกูปาดช่องคอช่องแคบ
แน่จริงมึงเลี้ยวมันลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟี้ยวแล้วไม่ต้องแพ้กูจะมาเป็นแชมป์หมัดกูทำมึงแบงค์ แล้วกูมาเป็นแก๊งหาเงินใส่ในแบงค์